ที่นี่ตลาดเช้านัดวัดไร่ขิงนะครับ วันอาทิตย์นะ บรรยากาศนะครับ คนคึกคักมากนะ
ไม่เอาแล้วนะ
มอเตอร์ไซค์จอดได้สองฝั่งนะ นี่นะครับ ตลาดเขามีสองฝั่งเลยนะ ฝั่งนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะ นี่นะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยโบกรถอยู่นะ ไปเราเข้าไปข้างในกัน โอ้โห คนคึกคักมาก นี่นะ ไปไปดูเขาขายอะไรบ้าง นี่ก็มีกล้วยมีผัก มอเตอร์ไซค์ก็ขับเข้ามาจอดข้างในได้นะ
ให้เพื่อนเองนะที่กำหนึ่งอ่ะให้ตังค์ไอ้โบไป ให้โมไป
โอ้โห น่าจะถ่ายไม่ได้ละเอียดนะครับ เพราะว่าเยอะพอสมควรนะ แล้วก็พื้นก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อประมาณนี้
โอเคโอเค
อันนี้อะไรไก่ต้มน้ำปลา อ๋อหัวหมู มีข้าวแกงด้วย
แกง
นี่
อย่างเลยจ้า
นี่เขามีข้าวแกงด้วย อันนี้บัว มีเสียงเพลงด้วยนะ ไม่รู้ว่าเสียงจะหายหรือเปล่า
เออพี่ฝากกับหนูไว้ก่อนนะ
นี่มาเล่นดนตรีเปิดหมวกกัน อาหารแห้งฝั่งนี้ นี่อะไรอ่ะ ข้าวเหนียวปิ้ง ปิ้งร้อนๆเลยข้าวเหนียวปิ้ง ไก่บ้านตัวละหนึ่งร้อย
ก็ไม่มีแล้วของเดียวเหลือ
ขนมครก
มาเลยครับยี่สิบบาทเลยครับน้องๆมาเลยครับผม
มีข้าวแกง โอ้ อาหารสดก็มีนะ ของเขาหลากหลายพอสมควร เอ่อ อันนี้อะไรอ่ะ ขนมจีน เมื่อคืนฝนน่าจะตกนะ ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าพื้นมันเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วมีน้ำเนี่ย นี่ผมให้ดูบรรยากาศ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้โจ๊ก อ๋อเขามีที่ให้นั่งกินด้วย โจ๊ก โจ๊ก อาหารทะเลเขามีอะไรบ้างอ่ะ ปลาซาบะมั้งเนี่ย ปูจักจั่นเหรอ
มีน้ำล้างมือนะนี่เลือกได้เลย
นี่อาหารทะเลต่างๆ มีขนมครก มีอะไรอ่ะ อันนี้กบ กบย่าง มีปลาดุก มีกบ เนี่ย อันนี้ปลา สด นี่อะไร อันนี้ปลาที่เอาไว้ปล่อยมั้งเนี่ย มีปลาตะเพียนสารด้วยยี่สิบบาท ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวัดไร่ขิงนะ นี่นะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดไร่ขิงนะครับ วันนี้วันที่สิบสามวัดไร่ขิงเขาไม่มีงานแล้วนะ เขามีงานเพิ่งผ่านไปสี่ถึงสิบสอง นี่ผมให้ดูบรรยากาศ อ่ะ เดินดูต่อ ส่วนใหญ่ฝั่งนี้น่าจะเป็นอาหารกับข้าวอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นคลองถม
ข้าวจ้า
มีข้าวต้มมัด อันนี้อะไรอ่ะ โดนัทกุ้ง ทอดมันกุ้ง อาหารสด มีปลาทู อาหารแห้ง หมู ปลาร้า ปลาร้าต่างๆ ฝอยดอง มีครบนะ หอมกระเทียมพริกแกง อะไรต่างๆ เครื่องปรุงต่างๆ
เหลือเหลือ
อันนี้ขนมอะไรเปียกปูน ผักก็พอมีให้เห็นบ้าง ขนมบ้าบิ่น กล่องละยี่สิบห้า อันนี้ผักสด แหนมหมูโคราช โอ้เดินลำบากเหมือนกันนะพื้นเนี่ย ไก่สด อันนี้แกง พริกแกง อันนี้ปลากระพง ลอตเตอรี่ก็มีขาย อันนี้อะไรเคบับ ขาวัวก็มีฮะ น้ำพริก
จ้าไม่ใช่น้ำจิ้มไหมคะสาคูไส้หมูมีนะคะยี่สิบยี่สิบกันเลยจ้า
โอ้อาหารเขาหลากหลายฮะ เดี๋ยวผมจะเดินซิ่งนี้ให้หมดก่อน
นะคะ
แล้วค่อยไปเดินอีกซิ่งหนึ่ง ขาหมูทอดก็มีหมูกรอบเนี่ย ผมจะเดินซิ่งนี้ก่อน โอ้ ตลาดเขาใหญ่พอสมควรนะครับ ใหญ่เลยล่ะ ถือว่าเป็นตลาดใหญ่เลยล่ะ นี่อะไรอ่ะ
เรียกแต่อย่างเดียว ถามว่าไปไหว้อะไรแล้วรวย
ยาดม ยาหม่อง อะไรยาต่างๆ หมูปิ้ง ไก่ปิ้ง อันนี้ข้าวต้มหัวงอก คือข้าวต้มอะไรไม่รู้ อันนี้อะไรอ่ะ น้ำ ปลาทู มีหัวปลาทูด้วย
อะไร
นี่ ตัวใหญ่ก็เข่งละแปดสิบ อันนี้อะไรเนี่ย เส้นหมี่โคราช ป๊อปคอร์นก็มี
นะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ เป็นพวกขนมแห้ง หมูย่างหมูฝอย
นี่อะไร อ๋อข้าวคลุกกะปิตรงนู้นซอยนู้น
มีมีดด้วยนะ ขนมไทย ขนมกล้วย ขนมฟักทอง ขนมเทียน
ครับ
คนที่ชาหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่
กล้วยทอด ขนมต่างๆ เค้กก็มีฮะ
เจ้านั้นน่ะ
มีพื้นที่ว่าง ตรงนี้น่าจะไม่ได้มาขายหลายเจ้านะ อันนั้นอะไรอ่ะ ตรงนี้ไม่มี อันนี้เป็นไอของทอด อันนี้ข้าวคลุกกะปิ เดินดูให้แบบว่า ทุกตอกซอกซอยแล้วกัน ไก่ทอด โอ้โห นี่เขาทอดร้อนๆเลย คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ เจ็ดโมงเช้า ผมว่าแปดโมงเนี่ยน่าจะเริ่มเยอะละ มีปลาเป็นๆเลย มีเป็ดด้วย โหร้านนี้คนลุมเลย เป็ดพะโล้ กาแฟโบราณก็มีรถเข็นกาแฟโบราณ นี่ปลาอะไร ปลาซาบะย่างมั้ง
ก็มีหลายอย่างไหมจ๊ะ
โอ้ย นี่กายศาสตร์ ไปดูเขาทำดีกว่า นี่ ก็ควรใหม่ๆเลยกายศาสตร์
นู้นมาเลยเนี่ยนะผมนู้นเลย
อันนี้งาขาว แล้วก็มีกายศาสตร์งาดำ ก็เดี๋ยวเราค่อยแวะมาซื้อดีกว่า ไปถ่ายเองก่อน น้ำส้ม ไข่นกกระทาก็มี โอ้ ของเยอะมาก นี่ลูกชิ้น
ห้าบาทบาทจ้า หมดแท้หมดล้วนจ้า
ตรงนี้ก็มีคนมาจอดมอไซค์จอดรถเก๋งกันได้นะ ตรงนี้ก็ที่จอดรถ ซีกนี้หมดแล้ว เดี๋ยวผมไปซีกนี้มั่ง โอ้ บางร้านก็เพิ่งมาตั้งนะ บางร้านเขาก็เพิ่งมาตั้ง ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ป่ะ เดี๋ยวเราจะเดินซีกนี้กัน ให้ดูบรรยากาศ คนก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะ อ่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน กระเป๋าเครื่องหนังต่างๆ มีอะไรมั่งเนี่ย
หาไม่เจอก็ค่อยโทร
เสื้อผ้า จะเป็นพวกเสื้อผ้า ตรงนี้เป็นเสื้อผ้า มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวดูซิ เราจะมาเน้นของกิน เสื้อผ้าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้
คานเขาล้วงหล่นล้วงหล่น
มีหมอน หมอนข้าง หมอนอิงต่างๆ ตรงนี้เป็นเสื้อผ้าหมดเลย ดูมีอะไรอีกบ้าง หมดละ ตรงนี้ สุดละ เสื้อผ้า มีเพลงแทรกด้วยนะ ไม่รู้เสียงจะหายหรือเปล่า อ๋อ ซีกนี้จะเป็นเสื้อผ้าทั้งหมด ผมจะเดินให้สุดนู่นเลย แล้วจะเดินย้อนกลับมาเป็นซอยๆ อ๋อ ข้างในก็เข้ามาจอดได้นะ เมื่อกี้ผมจอดตรงริมฟุตบาท ข้างในก็จอดได้ อันนี้พวกพลาสติกต่างๆ ตะกร้าฝาชีที่ใส่ทิชชู่ กระทะ จานชามต่างๆ ร้านกาแฟเป็นฟู้ดทรัค โอ้ ต้องเดินต้องระวังลื่นด้วยนะครับ ใครมาเนี่ย ตรงนู้นไม่น่ามีอะไร มีแผงลอตเตอรี่อยู่ อันนี้อะไรของเจทอด เต้าหู้ปอเปี๊ยะ อันนี้
ครับจากที่
แตงโม
พปลที่อยู่ในร้านนะครับ
เนื้อวัว
ที่อยู่ถนนนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆเราไปดูเนี่ยเพราะว่า
เซียนท้ออะโวคาโด
เขาแจ้งมาว่ารถติดบนสะพาน
ผลไม้ ไก่สด
การแก้ไขดูนะฮะ
เฮ้ย ร้านนี้ขายอะไรคนลุมเลย ดูซิ อ๋อ ซาลาเปา น่าจะขายดี คนลุมเลย คนต่อแถวเลย อะไรเนี่ย ซาลาเปาโฮมเมด ขนมจีบ กุ้งครึ่งโล ร้อยสิบห้า
กินไม่ได้
เขาจะขายปนๆกันนะ ผลไม้ผักสด อาหารสำเร็จรูป ปนๆกันไป
รักที่เธอเคยบอกไว้ รัก
มีเครื่องดื่ม
ฉันรอให้เธอได้มีความสักวัน
มีพวงมาลัยไหว้พระ
ใหม่ทั้งใหม่ เพื่อเธอกับฉันและรักเรา
มะพร้าวน้ำหอมสดก็มี ก๋วยจั๊บน้ำข้นเนี่ย ก๋วยจั๊บน้ำข้น
เอาอะไรดีคะถุงละสิบบาทใหญ่ๆกำใหญ่ๆได้ดีได้นะคะ
ผัก เครื่องในหมูต้ม
สามห้าสาม
โอ้ ของเยอะมาก ของเยอะ อันนี้อะไรดอกไม้
ยี่สิบ สี่สิบห้าสิบบาทแล้ว
ปลาแดดเดียวก็มีนะ เนี่ย ปลาแดดเดียว
ตอบเลยตำรวจไม่แซว แต่จะรู้ว่าเอาไปเล่นเนี่ยอันอัน
จะเดินเป็นล็อกๆไปนะ เดินไปผมก็ต้องระวังลื่นด้วยนะ พื้นมันเฉอะแฉะ หมูสะเต๊ะ ไส้กรอกอีสานนี่
ซื้ออะไร
นี่อะไรอ่ะ อันนี้ไก่ทอด หมูปิ้งโบราณ หลายๆร้านเข้ามาตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะ มาตั้งร้านกันนะ นี่ปลากัดก็มี ปลาสวยงาม ต้นไม้
โคลาโคลา นั่นน่ะข้าวคุณที่เสียหุงร้อนเนี่ยมึงอยู่เนี่ยว่าเขาหุงเนี่ยเอานี้ไปคืนมาด้วยเอานี้ไปคืนเขา
ต่อต่อแถว
นี่ดูบรรยากาศไปอาจจะบรรยายไม่ได้ละเอียดมากนะครับ
ไม่มันขาดคือยาวกับ
วันนี้วันอาทิตย์ที่สิบสามนะ นี่แหละปลาสวยงาม ปลาหางนกยุงปลาต่างๆใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้แกง
เคยซื้อที่ไหนนู้นน่ะมีทั้งใบมีทั้งก้านทั้งอะไรเลย นี่ขายประจำ
เดี๋ยวเราเข้าซอยนี้
ประจำกัน
มีขนม เจ็ดโมง จะครึ่งแดดเริ่มแรงแล้วนะ ขนมต่างๆ ของกินเยอะนะ หลากหลายนะ ข้าวแต่นก็มี มีอะไรกัน
หวานเผ็ดนะคะ หวานจ้า ลองตองหวานหวานจ้า
ปลาทอด ไก่เขย่า
ท่านที่จอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วลืมกุญแจไว้นะครับ
น้ำวุ้นใบเตย
เอาก็เมา
อาหารทะเลเขามีหลายจุดนะ แล้วก็ขายดีด้วย นี่ขาหมู หนึ่งร้อยบาท ทุกคน โอ้ ต่อแถวเลย เดี๋ยวเราดูด้วยทำไมขายดีจัง เนี่ย
นะครับ ท่านมาขอรับได้ที่กองอำนวยการ
ดูขาหมูเขา เป็นไง ขาละหนึ่งร้อยเอง เห็นปะ ขายดีขายดี เดี๋ยวค่อยแวะมาใหม่
โอ้ย
ขนม
หน่อไม้สดจ้ายี่ห้า
ปูก็มีนะ ปูไข่ ปูเนื้อ
ทุกเพียน
ทอดมันนะ
สองก็อ่านสามสอง
หลายๆร้านนี่คือขายดีนะ
โรงพยาบาล
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ข้าวเหนียว โอ้กระทงเล็กน่ารักดิ
กลัวพ่อค้าไม่มาเลย
เออเดี๋ยวเราจะแวะมาซื้อ เดี๋ยวให้เขาให้นี่ก่อนถ่ายให้ครบก่อน ปลาท้องโกก็มีน้ำเต้าหู้ เนี่ย น้ำเต้าหู้ปลาท้องโก สลัด ขนมปังครัวซองอะไรพวกนี้ก็มี เนี่ย สิบแถมหนึ่งอันละสิบบาท
เดี๋ยวมันจะเก็บอายุ
โอ้ผมถ่ายไม่ได้หมดนะเพราะว่า เยอะพอสมควรนะเนี่ยได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ถ่ายละเอียดทุกร้านนะครับ
ไหนจ๊ะ
อันนี้อะไรอะไก่ต้ม ไก่ต้มน้ำปลา
ตักเลยครับ
ขาหมู
ไม่ได้
ข้อก็มีสิบห้าบาท อันนี้กล้วยทอดไข่นกกระทาโอ้โห
ไม่ดี
เขาทอดเยอะเลย
ไม่เคยใจ ฟังว่ามันไม่ควร รักกัน
เผือกทอดมันทอด
ที่ไปให้เขา
เนี่ย
บอกว่าเรา
ทอดร้อนๆ
ไว้ใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝัน
ทุเรียนก็มีหมอนทอง
ไม่ได้
โลละหนึ่งร้อย
ฉันยอมส่งกันบอกเลย
ผมเดินไปก็ต้องระวังเนี่ยมันเป็นแอ่งน้ำอย่างเงี้ย
เราวัดเราลงแล้วเรา
ที่นี่เขาก็มีรถเมล์ผ่านนะ นั่งรถเมล์รถสองแถวมาได้นะครับ ก็มีรถเมล์รถสองแถวผ่านอยู่นะ ปลาปลา โอ้หลายๆร้านคนลุมนะ อันนี้ก๋วยจั๊บ หรืออะไร น่าจะก๋วยเตี๋ยวไก่
ได้เนื้อกับกระดูกมันหนัก
น่าจะก๋วยเตี๋ยวไก่ โอ้ หมูร้านนี้เป็นไง เขาเรียงเป็นชั้นๆแบบนี้เลย
อะไรมั้ง
โอ้โห เยอะมาก
พี่เราละ
โอ้โหดูเขามากองซี่โครง
เดี๋ยวสามมาเป็นสามได้ชิ้นเดียว
เยอะมากโอ้โห อันนี้ปูสดโลละเจ็ดสิบบาท
นะจ๊ะ
เนี่ยโลละเจ็ดสิบ อันนี้อะไรหมูย่างไก่ย่างห้าบาท โอ้ห้าบาทเองฮะ เดี๋ยวผมทานเสร็จเดี๋ยวผมจะแวะซื้อกินแล้วก็ซื้อกลับบ้านเนี่ย พอมาแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย เดินต้องระวังนะครับ อันนี้หมูพวงทอด นี่ใครจะมาขายต้องตรงนี้เลยนะ ต้องมาที่ตรงนี้ เปิดลงทะเบียนตีสามนี่ ไม่รับจองทางโทรศัพท์นะครับ ไปเราเดินซอยนี้ต่อ น่าจะครบแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีฝั่งนู้น ฝั่งนู้นน่าจะเป็นคลองถม ผลไม้ อันนี้ไส้อั่ว ยี่สิบ แถวบ้านผมขายยี่สิบห้า ที่นี่ขายถูกกว่า ยี่สิบ
มานั่งกินหน้าตาเฉยเอากินกินไหม
มีอะไรมั่งเนี่ย
ครับจากที่เกิดว่าเป็นหนุมานเสีย ตั้งหน้ารถแล้วจะมีกระดิ่งอยู่ข้างในแต่เดี๋ยว
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ข้าวต้มแล้วก็เครื่องข้าวต้ม เขามีเป็นกับข้าวขายเป็นของข้าวต้ม
ไม่ฝาลงนี่ตรงกันเป๊ะ
ไม่มีเม็ดไก่ไม่มีอยู่
กบย่างไม้ละสิบเฮ้ยไม่ถูกจังวะ ปลาดุกห้าสิบ
ย่างครับกินได้ครับ
เฮ้ย กบสิบบาทเองถูกมาก แต่ผมไม่เคยกินกบแบบ ย่างเปล่าๆเคยกินแต่เป็นพวกผัดผัดพริกอะ
น่าจะนะ
เลยไม่รู้ว่ามันกินเปล่าๆมันจะยังไง
เอ๊ะเขาเป็นคนไหนที่แล้ว
อะไรเป็นจ้าพี่
น้ำตาลสด ข้าวแกง
ตาลซอสไหม
อ๋อยังไม่สุดเดี๋ยวเราต้องเดินตรงนี้อีก ตรงนี้มีอะไรมีบะจ่างขายด้วย ของเยอะจริงๆนะลูกชุบวุ้น อ๋ออันนี้มันพวกทับทิมกรอบสลิม ขนมหวาน หมูปิ้ง อันนี้อะไรเนี่ยคนลุม หนึ่งกล่องสามสิบ สองกล่องห้าสิบ
นะลูก
ข้าวมันไก่
เอาสุกปะ
สี่กล่องร้อย อ้อ ขายถูกค่ะ
น้ำลำไยสดนะคะ
นี่อะไรอะ เกี๊ยวหมู อันนี้กระเพาะปลา หอยทอด ทอดร้อนๆเลย
รวมมาห้าสิบเจ็ดครับ ห้าสิบไปอยู่ที่ก็มี
อันนี้ผัดไทย เขาอยู่คู่กันนะ หอยทอดผัดไทย ชาไทยกาแฟโบราณต่างๆ โอ้ คลิปนี้น่าจะยาวพอสมควร อันนี้หมูย่าง
เลือกได้พี่ถามได้จ้ากรอบๆด้านนี้เลยค่ะ
นี่ หมูย่าง อันนี้ปลาร้า กลิ่นเตะจมูกเลยปลาร้า แต่หอมนะ หอมนะ
ก็เยอะ
เมี่ยงคำก็มี
เหมือนสี่สิบไม่ดี
เนื้อหมู เอ้ย เนื้อวัว
ฟรีเลือดถุงใหญ่
เครื่องในก็มี
เอาจานขึ้นเลยค่ะอร่อยทั้งซอยเลยค่ะหมูป่าที่เจนบางคารค่ะกรอบโลเลยเหนียวรับงานเองนะคะ
อันนี้อะไร
เจ็ดบาทเจ็ดบาทค่ะพี่น้ำอ้อยค่ะ
คล้ายๆเต้าหู้อะไรไม่รู้อะ ไม่แน่ใจ
เองขายเองค่ะพี่น้ำอ้อย
น้ำผึ้งป่าก็มี เขาเขียนว่าป่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย เอารังผึ้งมาโชว์เลย โจ๊กต้มเลือดหมู
ร้านเนื้อไอ้ใช่ไหม
โอเค
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา รู้รู้ไม่ต้องเช็คไม่ได้แหละ
อันนี้
ไปเลย
ซอยสุดท้าย ห่อหมก
ทั้งหมดปลาทอดเลยอ่ะโอ้โหแม่
โอ้ ตรงนี้คนลุมเราไปดูได้ขายอะไร
อยู่ไหนนะ
หมูย่างไม้ละห้าบาท โอ้ ร้านใหญ่ คนแห่ซื้อกัน ขนมจีบ หมูแผ่น อันนี้ขนมถังแตกถังทอง ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ขนมหวาน สุดนี่แล้วเดี๋ยวผมจะไปเดินฝั่งนู้นนะ แต่เดี๋ยว อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งคลิปดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวผมจะแวะหาอะไรกินก่อนแล้วก็จะไปเดินอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้อะไรขนมฝักบัว หอยดองปลาทู อันไหนที่คนลุมๆอ่ะเดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปดูนะ ที่ว่ามีคนลุมๆหน่อย
แม่แม่ค้ารำคาญ
อันนี้น้ำพริก บาร์บีคิว อันนั้นหมูสดอันนี้อะไรอ่ะคนลุมแล้วเนี่ย
มองดีไม่ชอบเนื้อ
อ๋อกุ้งทอด อันนี้ไข่หรือเปล่าเหลืองๆน่าจะเป็นไข่ เจียวกุ้ง
บอกว่าเขาเลิกอยาก
ผลไม้
เราก็น่ะกุ้งเบิร์ดอ่ะที่กินกินเลยเนี่ย ครึ่งครึ่งเอ้ย
คนเริ่มจะเยอะขึ้นเรื่อยๆล่ะ แกงเขาตักไปถุงๆไว้แล้วนะนี่ บุฟเฟ่ไข่มุก น้ำต่างๆนี่ขนมจีน สามสิบบาท อันนี้อะไรอันนี้หมูย่างเป็นตัว หมูหันน่ะ แต่เขามาแบ่งขายนี่ มีกรอบ โอ้อาหารหลากหลายนะครับ นี่นะผลไม้ อันนี้อะไรอ่ะ ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ มีติดฟิล์มกระจกก็ นี่นะ ก็ไอส่วนโซนตลาดผมจะถ่ายประมาณนี้ไว้นะ เดี๋ยวขอจบ อี พี นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูไอตรงคลองถมว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่นะ โอเคเดี๋ยวไปต่อ อี พี ถัดไปเลยครับ